I've got an internet crush. She's not a celebrity, but she's taken. So can't help falling in love. Can't take the hint and give up. My mama told me don't talk to people you haven't met. I guess my mama was right. But it's not 'cause everybody you meet is
Welcome back to ช่อง Giftkpitcha ค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะกิฟก็อยู่ที่ประเทศเวียดนามนะคะ trip นี้กิฟจะพาทุกคนไปทางใต้ของประเทศเวียดนามค่ะ ลงที่ญาจางแล้วก็ไปต่อที่ดาลัดก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยกลับมาที่ญาจางค่ะ ก็มาทั้งหมด สี่ วัน สาม คืนนะคะ ก็เดี๋ยวพาทุกคนไปดูค่ะว่า trip นี้จะเป็นยังไงค่ะ
สำหรับซิมนะคะ กิฟก็เปิดโรมมิ่งมาคนนึงแล้วก็มาซื้อที่นี่คนนึงค่ะ อยากลองว่าเน็ตที่บ้านเขาจะเร็วแค่ไหน ซึ่งทดลองแล้วนะคะ ก็ค่อนข้างเร็วเลยค่ะ แล้วก็เป็น Unlimited Data ด้วยนะคะ ราคาเพียงแค่ สองแสนสองหมื่น เวียดนามดองค่ะ หรือตกประมาณ สามร้อย บาทเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ กิฟกับออยก็มายืนรอเรียกแกร็บเพื่อไปต่อยังเอ่อจุดขึ้นรถบัสนะคะ เดี๋ยวกิฟจะไปที่เมืองดาลัดก่อน ซึ่งดาลัดจะอยู่เป็นทางด้านบนนะคะ ต้องขึ้นต่อไปอีกประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงในกรณีที่นั่งรถบัสนะคะ ซึ่งรถบัสเนี่ยเป็นรถบัสนอนค่อนข้างสะดวก แต่การที่จะไปถึงจุดนั้นได้อะเราต้องเรียกแกร็บต่อเข้าไปก่อนนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมง ราคา สองแสนเก้าหมื่น เวียดนามดอง ก็ประมาณ สี่ร้อย บาทหารกันก็โอเคนะคะ ที่นี่นะคะการเดินทางค่อนข้างสะดวก เอ่อ สามารถเรียกแกร็บได้ตลอดเวลา แล้วก็คนขับรับไวมาก แล้วก็ราคาค่อนข้างแฟร์ มีโค้ดให้ใช้ตลอด trip เลยค่ะ แล้วก็ข้อควรระวังนะคะ เวลาเราเรียกแกร็บนะ อยากให้เช็คเลขทะเบียนให้ตรงกับ เอ่อ ที่ขึ้นในแอปนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ตรงเนี่ยเราอาจจะเจอมิจฉาชีพที่มั่วให้เรากระโดดขึ้นรถไปแล้วอาจจะโดนชาร์จพิเศษได้ค่ะ ก็ระวังจุด นี้กันด้วยค่ะ
You meet is dangerous because he'll break your heart. 'Cause she plays it so cool, making up her own rules. And I'm a loser for thinking I've got any shot in the dark. Now it's hitting me hard. Tell me, what am I supposed to do? 'Cause I've got an internet crush. She's not a celebrity, but she's taken. So can't help falling in love. Can't take the hint and give up. I've got an internet, internet crush. Internet, internet crush.
ก็มาถึงสถานีขายตั๋วรถบัสกันแล้วนะคะ futabus Line ซึ่งออฟฟิศเขาก็จะเป็นเล็กๆ มีสีส้มแบบนี้เลยค่ะ ก็มีขายไปหลายที่นะคะ ดานัง ดาลัด แล้วก็มีหลายราคานะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดาลัดกันก็ตกอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ดองค่ะ ก็ประมาณเงินไทย สองร้อยสี่สิบ บาทค่ะ ใกล้เคียงกับราคาแกร็บที่เราเรียกมาลงตรงนี้เลยนะคะ ซึ่งมาถึงนะคะก็ผิดแผนไปนิดนึง คือเราอ่ะตั้งใจว่าจะออกจากนี่ สิบเอ็ด โมง แต่กลับเหมือนรอบจะเต็มนะคะ เราได้รอบเอ่อบ่ายโมงครึ่งออกจากนี่นะคะ ก็จะมีรถมินิแวนพาเราไปขึ้นที่ยังเอ่อสถานีรถบัสใหญ่ๆเนี่ยประมาณเที่ยงครึ่งเขาจะพาเราไปที่นู่นค่ะ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูว่าหน้าตาสถานีรถบัสแล้วก็รถบัสเป็นยังไงค่ะ
She's taking.
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ที่ไหนก็ไม่รู้
ก็ถ้าเรียกแกร็บมาก็ปักดีๆนะคะทุกคน แต่ว่าที่คิดว่าที่มากันสองคนเนี่ยที่ทำอยู่ตอนเนี้ย ก็ไม่ได้น่าจะผิดอะไรนะ แต่คิดว่าอาจจะแบบไม่ได้คาดหวังว่าจะเป็นแบบนี้ก็คือปักแกร็บเราไปลงที่ออฟฟิศก่อน แล้วก็คือต่อรถมินิบัสมาลงนี่ คือในในหัวคือคิดว่าแกร็บอะถึงนี่เลย ก็เลยจะผิดแผนไปเกือบเกือบชั่วโมงนึงอะเนาะ
ประมาณชั่วโมง
เออชั่วโมงนึงเพราะว่าตอนแรกแผนไว้ก็คือขึ้นรอบเที่ยงแล้วถึงสี่โมง อันนี้ก็คือถึงห้าโมงเย็น ก็น่าจะได้แค่เก็บของแล้วก็เข้าโรงแรมออกมาหาอะไรกินตอนเย็นนะคะ นี่ก็คือข้างบน มันก็จะเป็นแบบที่นอนแบบนี้สองชั้น เล็กมาก เราได้ชั้นบนนะ อยู่ บี สิบ กับ บี สิบเอ็ด เดี๋ยวเราไปหาทางขึ้นกัน ก่อนขึ้นมาก็ต้องถอดรองเท้า เอ่อ รองเท้าใส่ถุงแบบนี้นะคะ ก็น่าจะนอนสบายอยู่มั้ง เนี่ย เบาะหนังยังดี ตอนนี้ขึ้นมาแล้วค่ะทุกคน คือแบบทุลักทุเลมาก เดี๋ยวเอาให้ดูว่าเป็นไง
เล็ก
<laughs> รีวิวดิ
แคบ
ปวดไหมขึ้นยาก
ขึ้นยากเดินยาก
เออ ขึ้นยากอยู่นะ แต่แบบว่าคนตัวใหญ่กว่านี้น่าจะลำบาก เพราะว่ามันแบบมันเป็น
เรียกได้ว่า
มันเป็นทางเล็กๆอะ แล้วก็ที่นั่งคือมันแบบ
อืม กว้างเท่าเบาะอันเดียว
เออ ใช่ เล็กมาก เดี๋ยวเอาให้ดู เนี่ย
ปีนขึ้นก็ก็แอบยาก
เนี่ย ก็คือมีแค่ตรงเนี้ย เหมือนเบาะแบบนวดอะ เออ พอดีตูด แล้วก็เท้ายัดเข้าไป
พอ
แล้วก็สำหรับชั้นสองก็คือปีนอีตรงนี้ ปีนขึ้นมา ก็คนข้างล่างก็จะลำบากนิดนึง ก็เดี๋ยวเจอกันอีกสี่ชั่วโมงค่ะ เจอกันที่ดาลัดค่ะ
Falling in love. Can't take the hint and give up. I've got it. Internet, internet crush. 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 Internet, internet crush.
เดี๋ยวจะรีวิวห้องพักให้ดูนะคะ ที่นี่คือ New Century Dalat Hotel ก็คืออยู่บนเขาเลย เวอร์ปะ ราคาจริงๆห้องคือแบบ ไม่ถึง สองพันป้าจำไม่ได้อะเนี่ย เนี่ยคือห้องเวอร์มาก อะไรเบอร์นั้นน่ะ ดูห้องน้ำ
แต่ว่ามันมี
ดูใหม่มากเลยอะ
ร่องรอยใช้งานนิดหน่อย
ห้องน้ำแบบ ใหญ่อยู่นะ แล้วก็คือฉันชอบที่นั่ง ไม่ใช่ที่นอน แล้วก็ความแบบอ่างอาบน้ำข้างๆอยู่ตรงนี้ แล้วก็ดูวิว ระหว่างอาบน้ำไปเลย เลิศนะ เดี๋ยวเก็บของแล้วก็เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อน เปลี่ยนชุด
หลังจากเก็บของเรียบร้อยแล้วนะคะ กิฟก็รีบออกมาข้างนอกเพื่อมาเดินเล่นดูชมเมืองนิดนึงนะคะก่อนมืด ก็เรามาแวะกันที่รามเวียนสแควร์ค่ะ ซึ่งตรงจุดนี้นะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่เวลาใครมาดาลัดก็จะมักมาถ่ายรูปกับเจ้าโดมดอกบัวนี้นะคะ แล้วก็ข้างๆก็จะมีโดมดอกทานตะวันอันใหญ่ๆด้วยค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะเขามีลักษณะคล้ายๆสวนสาธารณะขนาดใหญ่ที่เวลาตกเย็นเนี่ยบรรยากาศดีมากๆเลย แล้วก็จะมีของขายให้นั่งทานกันแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์ตรงนี้ก็คือจะมีบริการรับถ่ายรูปกับน้องหมา น่ารักมากๆเลยน้องแบบนิ่งมากๆ แล้วก็รู้งานมากๆเลยค่ะ ตกเย็นคือบรรยากาศดีมาก ตรงข้ามนะคะจะเป็นเหมือนแบบบึงขนาดใหญ่มีน้ำเย็นๆลมพัดนั่งชิลได้สบายเลยค่ะ แล้วต่อมานะคะ เดี๋ยวกิฟจะลองแวะเข้าไปดูใต้โดมดอกทานตะวันอันนี้กันค่ะ ซึ่งข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็จะมีเหมือน game zone game center แล้วก็มีอีกหนึ่งอันก็คือโกมาร์ทนะคะ หรือว่าโกคล้ายๆโกโฮเซลบ้านเราค่ะ ซึ่งคิดว่าน่าจะเหมือนกันนะ เพราะว่าดูจากสัญลักษณ์ของห้างก็คือเหมือนที่ไทยเลย พอลองเดินเข้ามาดูนะคะ ก็เหมือนจริงๆค่ะ ก็ให้นึกถึงบิ๊กซีบ้านเราเนาะ แล้วก็จะมีของขายต่างๆเยอะแยะมากมาย เวลาเราอยากมาซื้อของฝากของกินของใช้อะไรอย่างเงี้ย มีหมดทุกอย่าง แล้วก็กาแฟนะคะ เป็นตัวดังของที่เวียดนามเลย เราก็มาเดินดูขนมว่ามีอะไรที่แบบแปลกๆ นอก นอกจากบ้านเราบ้างก็ค่อนข้างเยอะเลยนะ และอีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่เลยนะคะ คือเบียร์แอลกอฮอล์ ที่นี่เขาขายถูกมากนะคะทุกคน ใครเป็นคอแอลกอฮอล์สายแอลกอฮอล์เนี่ย มาที่นี่น่าจะถูกใจอยู่ เพราะว่าดูจากราคาที่กิฟถ่ายให้ดูนะคะ แบรนด์ดังๆ หรือว่าแบรนด์ที่เรากินที่บ้านเราแพงๆอ่ะ ที่นี่ก็ยังถูกมากๆอ่ะ แล้วต่อมานะคะ พอตกเย็นเราก็มาหาอะไรทานก่อนกลับเข้าห้องกันค่ะ ก็มาแวะที่ร้านนี้นะคะ เป็นร้านลักษณะเอ่อ บี บี คิว and Hot Pot นะคะ ก็ นั่งอยู่บนเขาเลย แล้วก็มีวิวแบบกินข้าวแบบฟินมากๆ เหมือนกินหมูกระทะรับลมเย็นๆอย่างนี้เลยค่ะ
สั่งเซตนี้ไป
เขาบอกว่าอันนี้เป็นหมู อันนี้เป็นเนื้อ สำหรับสองคนแนะนำก็เลยลองสั่งอันนี้มา ซึ่งไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง Google ฉ่ำยังไง
แปลแล้วยังงงเลย
What What is this?
Uh, it's a barbecue.
It's a beverage or barbecue?
ไม่ใช่เมื่อกี้เขาบอกลิงก์อยู่อีกหน้าหนึ่ง
อ๋อเหรอ ทุกคนเมื่อกี้บอกว่า เมื่อกี้คือจริงๆเราอิ่มแล้ว กิน กินตัวบาร์บีคิวไปกำลังจะคิดตังค์แล้วเขาก็เดินมาถามว่า ยังมีhot pot เหลืออยู่อีกในเซต รับเลยไหม What อิ่มแล้ว ยังเหลืออีกหนึ่ง ก็ต้องกินปะซื้อแล้ว ก็เอามาซะหน่อยเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่า hot pot ที่ว่าในเซตอะมันจะเป็นยังไงเนาะอลังอยู่นะ ที่เขาบอกว่าเหมาะกับสองคนอะสักสี่น่าจะดี สองไม่ไหวจริงๆ นี่ขนาดสองคนนี้เป็นคนกินเก่งนะ ก็ยังแบบค่อนข้างอิ่มอ่ะ อืม และนี่ก็คือ หน้าตา hot pot อลังการมาก โอเค กินหมดกี่โมง นี่ก็แบบเซตผัก โอเค แล้วก็มีเส้น แต่ไม่รู้มีเนื้ออะไรอีกไหมนะ ลองมาเสิร์ฟดูมันได้คำตอบแล้วว่า เนื้อที่ที่เรารอไม่น่าจะมาส่ง แต่คือมันตุ๋นอยู่ในนี้แล้ว มัน feel แบบซุปไก่อะไก่ตุ๋นยาจีนอะเนี่ย อะไรแบบเนี้ยเป็นเป็นไก่กับเห็ดเห็ดต่างๆ เนี่ย เออ คืออร่อยนะจริงๆ คือขนาดเป็นคนไม่กินหวานอะก็ยังรู้สึกว่ารสชาติโอเค แต่ติดที่เยอะไปนิดนึง <laughs> ไม่นิดอ่ะ อืม อร่อยเลย ดูดิ หน้าตาดีด้วยสุดยอด
และนี่ก็คือบิลที่เรากินวันนี้นะคะ ทั้งหมด เก้าแสนห้า รวมแวตแล้ว บ้าไปแล้ว ไม่ถึงล้าน แต่ว่ากินไม่หมดนะเนี่ย ไม่ไม่ไหวจริงๆอะต้องยอม <laughs> ก่อนที่จะอ้วก เออ โอเคเลยค่ะ ถ้าพักแถวนี้ก็มาแวะทานกันได้ค่ะ อ่านไม่ออกนะ เดี๋ยวเดี๋ยวทิ้ง location ไว้ให้ค่ะ ตอนนี้นะคะกิฟก็มาอยู่ที่สวน hydrengea นะคะ ทุ่ง hydrengea ที่เอ่อใครมาดาลัดก็จะต้องมาแวะถ่ายรูปกับดอกไม้ hydrengea สวยๆ ก็ไม่ค่อยมีคนเลยนะเอาจริงๆเดี๋ยวพาไปดูว่าเอ่อบรรยากาศเป็นยังไง เรียกแกร็บมาจากโรงแรมนะคะ ประมาณ ยี่สิบสาม นาทีไม่แพงนะ ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทไทย พาทุกคนไปดูค่ะ
เข้ามาแล้วก็ต้องมาซื้อตั๋วกันก่อนนะคะ ราคาคนละ หนึ่งแสน เวียดนามดองหรือประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทค่ะ
พอซื้อตั๋วมาแล้วเขาว่าไงนะ
เขาบอกว่าเอาตั๋วไปเอาเครื่องดื่มได้ที่คาเฟ่
ตั๋ว แล้วก็คือคาเฟ่อยู่ตรงนู้น ก็เดี๋ยวค่อยไปกินแล้วกัน นี่ ข้างหลังสวยไหม แล้วก็อันเนี้ยเป็นสะพานที่แบบ คล้ายๆ คล้ายๆที่ไหนนะ เออบานาฮิลอ่ะ ที่มันเป็นมือ แต่คือแบบอันนี้ก็เหมือนเลยแหละ เออ สวยมาก เดี๋ยวจะลองเดินไปดู แต่ว่า ตอนตอนมาถึงตอนแรกอะให้ feel อะไรรู้ปะให้ feel เหมือนมาเชียงใหม่ I love ค่ะ I love flower อะ I love flower ที่เป็นเป็นฟาร์มดอกไม้ที่เราไปเวลาขึ้นเหนือ เออ ประมาณนั้นเลย แต่คือคนมันไม่วุ่นวาย มันไม่มีคนเลยเห็นปะหรืออาจจะมาเช้าด้วยแหละ แต่คือแบบ สวยอะ ไปถ่ายรูปเล่นดีกว่า
Thought the praying would make it better, but I swear to God I'm just as lost as ever.
ตอนนี้ก็คือถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คือเมื่อกี้ขอถอนคำพูดที่ว่าไม่มีคน ผ่านไปประมาณ ยี่สิบ นาทีอะทัวร์ลง แล้วตอนนี้คือแบบวุ่นวายมาก เสียงเจียวจ้าว คือแบบเออโชคดีมากที่เมื่อกี้คือมาเร็วอะไม่งั้นไม่ได้รูปแน่นอน คือวุ่นวายมาก ก็เลยแบบ อันนี้คือถ่ายเรียบร้อยแล้วก็เลยมานั่ง แล้วก็ไปแลกอันนี้มากินแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอีกแป๊บนึงเราจะกลับที่พักไปเช็คเอาท์ แล้วก็เตรียมขึ้นรถบัสกลับญาจางค่ะ
Thought the bottle would hold me over. It still hurt me just as bad when I got sober. Everyone around me's found a way to let it go, but I can't help but focus on the things I can control. All the darkness in my mind, pain that I can't leave behind. I know there's a silver line that I can't see. All the
และนี่ก็คือห้องที่เราพักที่เซเฟียนะคะ แถว beach ญาจางเลย แล้วก็มีการ์ด welcome ด้วยนะ น่ารักมากมีอันนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เข้ามาแล้วก็จะมีแบบที่ hang เสื้อผ้าแล้วก็จะเป็นห้องน้ำด้วยห้องน้ำใหญ่มาก แล้วคือเนี่ยตรงนี้คือเป็นกระจกออกไป เป็นอ่างแล้วก็อาบน้ำอย่างนี้ มีให้ครบหมดเลยนะคะ พวกสบู่อะไรอย่างเงี้ย คือแบบพื้นฐานแล้วก็มีมินิบาร์ด้วย ส่วนเตียงเราก็ได้ upsize มาเป็น เอ่อ เป็น sea view นะคะ ก็เหมือนจะได้ดีกว่าเดิมอยู่นิดนึง อันนี้จะเป็น
เราเราเป็น sea view อยู่แล้ว
หันหน้าออกทางนี้ อันนี้คือฝั่งแบบเหมือนเป็น city แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยถึงจะเป็น sea view
เราเป็น sea view อยู่แล้ว
นี่
มันบอกว่าเขา
ตอนนี้ร้อนเนี่ยยังไม่อยากออก
up up ห้องใหญ่ขึ้น
อ่าห้องใหญ่ขึ้นเนี่ย
หาดสวยมาก
เดี๋ยวจะลงไป beach กันนะคะ
มันมีคนเล่น
โอเค เดี๋ยวเก็บของแล้วก็ออกไปหาอะไรทานตอนเย็น
ตกเย็นนะคะ กิฟก็มาทานร้าน I Like Buffet ค่ะ ซึ่งเป็นร้านอาหาร Seafood Buffet นะคะ มีเบียร์ด้วย ราคาต่อหัวอยู่ที่ประมาณ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน เวียดนามดองค่ะ หรือประมาณ สามร้อยห้าสิบ กว่าบาทค่ะ ที่นี่นะคะที่เราหา review มาเลือกร้านนี้เพราะว่าอันดับแรกเลยคือมันใกล้โรงแรมมันไม่ได้ไกลขนาดนั้น สอง คือเราอยากกิน Seafood นะคะ เราก็เลยมาลอง แต่ว่ายอมรับนะคะว่าที่นี่อาหารค่อนข้างเยอะ มีให้เลือกเยอะแยะมากมาย Seafood ค่อนข้างสด แต่ว่ามันแย่ตรงที่ว่าไม่ไม่ไม่เชิงแย่แต่ว่าไม่ค่อยประทับใจตรงที่ว่ามันพอมันเป็นร้านดังแล้วมีทัวร์ลงเยอะๆเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นทัวร์จีนนะคะ ทำให้เนี่ยลายอาหารค่อนข้างช็อต เช่นลายอาหาร Seafood นะคะ อยากกินกุ้งเนี่ยก็จะไม่ได้กินนะ เพราะว่าต้องไปสั่งกับพนักงานถึงจะได้กิน แล้วก็ได้กินทีเนี่ยค่อนข้างน้อยมากๆ แต่ภาพรวมอื่นๆโอเคนะคะ ที่ถูกใจก็คือมีบุฟเฟ่เบียร์เนี่ยแหละค่ะ ทำให้อารมณ์เราลงมาได้ค่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้าใน vinpearl แล้วนะคะ มันจะแยกสองฝั่งคือคนที่ซื้อตั๋วมาแล้วกับคนที่ยังไม่ได้ซื้อตั๋ว เราอ่ะซื้อมาแล้วจากในกรุ๊ปก็เลยเดินเข้าทางนี้เลย เฮ้ยแล้วคือวันนี้ทัวร์ลงเยอะมากเสียงดังมาก
Hả?
ตอนนี้อยู่บน cable car แล้วนะคะ ก็คือใน cable car
Đi máy bay hả?
น่าจะมี
Đi máy bay nè.
น่าจะนั่งได้ประมาณเต็มที่ สิบสอง คน แต่ว่าที่กิฟมา นั่งอ่ะ
Cáp treo chứ máy bay gì?
ก็คือมีประมาณ แปด คนนั่งกับคนอื่นเลยเออก็ค่อนข้างเจียวจ้าว
Cáp treo hả? Đây là cáp treo máy bay hả?
เพราะว่าวันนี้ ทัวร์เยอะมาก ถ้ามาเป็นวันเสาร์เลยแหละเออก็เลยแบบค่อนข้างเยอะวุ่นวายนิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวรอไปดูว่าที่ vinpearl อ่ะมันมีคนเยอะหรือเปล่านะ อันนี้ก็เห็นปะข้างหลังเนี่ยก็คือถึงเกาะ
สำหรับเกาะ vinpearl นะคะ ก็จะมี feel คล้ายๆเหมือนเกาะเซนโตซาประเทศสิงคโปร์เลยค่ะ และบนเกาะก็จะมีขนาดใหญ่นะคะ สร้างสวนสนุกขนาดใหญ่ชื่อว่า vinwonder ค่ะ ที่นี่นะคะเขาก็จะมีเครื่องเล่นหลายโซนมากมายนะคะ ก็จะมีทั้งหมด หก โซนใหญ่ๆ มี Adventure เอ่อ King's Garden World Garden Water World Sea World แล้วก็ Fairyland นั่นเองค่ะ ซึ่งแต่ละโซนก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ ก็ต้องใช้เวลา เดินทั้งวันค่อนข้างเยอะ แล้วก็ที่สำคัญที่นี่นะคะ park เปิด แปดโมงถึง สามทุ่ม ก็อยากให้ทุกคนเผื่อเวลาในการขึ้นกระเช้ากลับกันด้วยนะคะ ในกรณีที่ไม่ได้พักบนเกาะค่ะ
เป็นไงหลังจากเล่น My Adventure เมื่อกี้
เบามาก
เอาความเอาแบบพูดเรียวๆ
กระจอกมาก
ออยบอกว่าเหมือนเล่นหนูลมกดดรีมเวิลด์แล้วคือเหมือนหลายๆ review ที่ดูมา อันเนี้ยคือแบบ the best ความหวาดเสียวสุดใน park แล้ว แล้วพอมาเล่นอ่ะ มันก็เฉยๆนะ ขนาดกิฟเป็นคนขี้กลัว ก็คือแบบ ก็ทนได้อะเอาจริงๆไม่กรี๊ดเลย แต่ก็เออตามบิวบิวอารมณ์เฮ้ยไม่แย่นะ ก็คือมา joy ๆ มาเล่นสวนสนุกธรรมดา แต่คือแย่สุดคืออะไรคือแดด จะตายอยู่แล้วร้อนมาก ดูเหงื่อดิ อาบน้ำปะเธออะฮะ
ใช่
เฮ้ย
ร้อนไม่ไหว
ไปเล่นต่อ นี้หนีร้อนมาแอบนั่งกระเช้าที่เป็นแบบเหมือนชิงช้าแล้วนะคะ ก็คือโชคดีที่มันไม่เหมือน cable car นะ ก็คือในเนี้ยมันมีแอร์อยู่ ตอนแรกก็คุยกันว่า จะมีไหมวะ ลุ้นมากเลยเพราะว่า cable car มันไม่มีแอร์แล้วมันหายใจไม่ออกอะมันก็ช้าๆนะตอนนี้ นั่งไปเรื่อยๆ ไม่คิดอะไร ปากแอร์เย็น ใช่ไหมเย็นปะ
ถ้าเทียบกับข้างนอกก็เรียกว่าหิมะเลย
สุดท้ายกิฟก็อยู่ไม่ถึงดึกนะคะ กลับกันมาข้ามเกาะกลับกันมาประมาณบ่ายสองค่ะ ก็มาหาอะไรทานในเมืองกันค่ะ สิ่งที่อยากลองที่นี่นะคะ นั่นก็คือบั่นกัน อ่า ตอนแรกนะคะกิฟจะไปร้านบั่นกัน ห้าสิบเอ็ด ที่เป็นร้านดัง แต่ว่ามันปิดก็เลยเลยมาที่ร้านบั่นกัน หกสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งร้านนี้นะคะก็ดีไม่แพ้กันเลยค่ะ กิฟสั่งเป็นหน้ารวมนะคะ ทั้งหมด แปดหมื่น เวียดนามดอง หรือประมาณร้อยกว่าบาท ในจานนี้ก็จะมีประมาณ ห้าหก หน้า ก็รวมๆกัน คือหน้าตามันดูแบบแปลกๆใช่ป่ะทุกคน มันอาจจะไม่เคยเห็นที่ไทย เพราะว่ามันเป็นฟีลเหมือนขนมครกอะ ที่มีขนาดใหญ่แล้วก็มีเป็นเหมือนหน้าไส้คาวอะอยู่ด้านบน ตอนแรกกิฟก็แบบ อืม จะกินดีไหม เพราะว่ากลัวรสชาติมันแปลกๆเนาะ ดูหน้าตามันแปลกๆใช่ปะ แต่พอลองแล้วอร่อยมากนะคะ วิธีการกินเขา เขาจะให้ถ้วยเหมือนเป็นน้ำ น้ำจิ้มอะไรสักอย่างเป็นถ้วยอย่างนั้นอะ แล้วเขาก็จะมีไอตัวเหลืองๆคล้ายๆขิง แล้วก็ใส่พริก พริกปั่นกระเทียมอะไรสักอย่างอะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันในถ้วยนะคะ แล้วก็หยิบบั่นกันอะมาจิ้มค่ะ เนี่ยรสชาติคือแปลกใหม่สำหรับกิฟมากๆ กิฟรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่น่ามาลองนะคะ เป็นสิ่งที่ขึ้นชื่อสำหรับเวียดนามญาจางเลย ก็ใครมาเวียดนามก็อย่าลืมมาแวะทานบั่นกันกินกันนะคะ จบจากบั่นกันก็เดินมาร้านข้างๆบั่นหมี่ค่ะ ซึ่งบั่นหมี่ก็เป็นอีกหนึ่งยูนิคของประเทศเวียดนามญาจางนะคะ ซึ่งบั่นหมี่ร้านนี้ก็ชื่อว่าบั่นหมี่พัน เป็นร้านน่าจะเป็นเจ้าของคนเกาหลีนะคะ น่าจะเป็นร้านดังของคนเกาหลีด้วย เพราะว่าที่นี่มีแต่คนเกาหลีมาทานเยอะมากๆเลยค่ะ ซึ่งเมนูเขาก็มีหลากหลายมากนะ ลักษณะร้านเขาก็จะเป็นร้านเล็กๆแบบนี้ค่ะ มีให้นั่งนะคะ แต่ว่าเก้าอี้ไม่เยอะ สามารถซื้อออกมาเดินทานข้างนอกได้ ราคาอันนี้อยู่ที่ สองหมื่น เวียดนามดองหรือประมาณ สามสิบ กว่าบาทค่ะ เป็นหน้าบาร์บีคิวที่กิฟซื้อมา ซึ่งรสชาติก็ไม่ได้แปลกใหม่อะไรนะคะ ก็คือฟีลเหมือนกินแฮมเบอร์เกอร์ที่เป็นรสหมูบาร์บีคิวบ้านเราเลยค่ะ ไปกันต่อแบบไม่พักนะคะ ก็มาจบมื้อเย็นกันที่ร้านอาหาร Seafood นั่นเองค่ะ อยากกินมากๆเลยค่ะ มาที่นี่ถ้าไม่ได้กิน Seafood ก็คือมาไม่ถึงญาจางนะคะ เราก็มาทานกันที่ร้านครัวออกงอนค่ะ ซึ่งเป็นร้านดังที่กิฟเสิร์ช review มา คนไทยมักจะมาทานที่นี่นะคะ แล้วก็พ่อค้าเขาพูดไทยได้ด้วยนะนิดนึง คือฟังเราออกพูดสื่อสารได้ ก็ร้านเขาจะเป็นลักษณะเล็กๆ ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แล้วมีสองชั้น กิฟสั่งมานะคะ ก็มีหอยนางรม กุ้งเผา หอยเชลล์อบเนย ก็คือจานละ หกสิบ บาทนะ ทุกคนเชื่อปะ คือมันจานละ ห้าหก ตัวก็ตกประมาณตัวตัวละ สิบ บาทอะ คือมันอลังการมากนะ ราคาเนี้ยมันหากินที่ไทยไม่ได้ และนี่ก็คือไฮไลท์เด็ดของร้านเลยที่กิ๊บอยากมากิน นั่นก็คือ lobster ค่ะ ซึ่ง lobster ตัวนี้นะคะ หนักประมาณ แปดร้อย กรัม หรือประมาณ เอ่อ เกือบ เกือบโลอะ ล้านสอง เวียดนามดองก็อยู่ที่ประมาณ พันเจ็ดร้อย กว่าบาท ถ้าเทียบกับที่ไทยคือถูกมากๆนะ ที่ไทยถ้า เอ่อ น้ำหนักประมาณนี้เกือบโลน่าจะมี สามถึงสี่พัน ได้นะคะ ก็ดูสีเนื้อมันแบบ juicy แล้วก็เด้งๆมากเลยค่ะ แล้วก็อิ่มมากนะ เห็นตัวแค่นี้กิ๊บกินกันสองคนคือจบเลย ไม่ต้องแบบตัว สามสี่ โลอะ ตัวแค่นี้คืออิ่มแล้วค่ะ ใครมาเที่ยวญาจางก็อย่าลืมไปทาน Seafood กันนะคะ ของเด็ดของที่นี่ใครไม่ได้ทานก็ถือว่ามาไม่ถึงนะ แล้วก็อีกร้านแนะนำก็คือร้านนี้นะคะ ใครไม่มีตัวเลือกก็ตามรอยกันได้ค่ะ ก่อนปิดคลิปไปนะคะ กิฟก็มาสรุปค่าใช้จ่ายทั้งหมดตลอด trip สี่วันสามคืนให้ทุกคนได้ทราบกันนะคะ เผื่อทุกคนกำลังวางแผนจะไปเที่ยวญาจางค่ะ ก็ค่าใช้จ่ายที่ขึ้นนะคะ ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายต่อคนนะคะ ค่าตั๋วเครื่องบิน กิฟบิน แอร์เอเชีย นะคะ บวกกระเป๋า สามสิบ โลแล้วอยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย บาทค่ะ โรงแรมนะคะ สองที่นะคะ สองคืน สองพันหนึ่งร้อย บาท ประกันการเดินทาง สามร้อย บาท ซิมโรมมิ่งสำหรับของกิฟคนเดียวนะคะ สามร้อยเก้าสิบแปด บาท แล้วก็ vinwonder Ticket ที่เป็น เอ่อ ตั๋วรวมกระเช้าแล้วเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท ค่ากินค่าดื่มตลอดทั้ง trip นะคะ สามพัน บาท แล้วก็ค่าเดินทาง Grab Bus หนึ่งพันห้าร้อย บาท รวมช้อปปิ้งแล้วก็อื่นๆจิปาถะอีก สองพัน กว่าบาทค่ะ รวมทั้งหมดเป็นคนละ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าบาท ซึ่ง trip นี้นะคะ กิฟแลกเงินสดไป ห้าพัน บาท ที่เป็นใช้จ่ายสำหรับการเดินทางช้อปปิ้ง trip นี้ทั้งหมดตลอด สี่วันสามคืนก็พอนะคะ cover ได้ตลอดทั้ง trip ก็ยังไงลองวางแผนแล้วก็ประมาณการกันดู ค่าใช้จ่ายก็ขึ้นอยู่กับการวางแผนของแต่ละคนนะคะ อาจจะไม่ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน อาจจะจบได้ที่ หนึ่งหมื่น ก็ได้ค่ะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ
และนี่ก็เป็นทั้งหมดของการ review trip สี่วัน สาม คืนที่ประเทศเวียดนามเมืองญาจางและดาลัดนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าว่าเราจะไปเที่ยวกันที่ไหนต่อ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Cause she plays it so cool, making up her own rules. And I'm a loser for thinking I've got any shot in the dark. Now it's hitting me hard. Tell me, what am I supposed to do? Cause I've got an internet crush. She's not a celebrity, but she's taken.